ลมหนาวพัดพวงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ บ่เคย
สวัสดีครับวันนี้กับชุดสี่คูณสองครับ รอบดึกครับตอนนี้ เรามาดูชุดแต่งครับเอาแบบคร่าวๆครับเพราะ <laughs> ยุงเยอะ ยุงลายครับยุงลาย ชุดนี้สี่คูณสองครับสี่คูณสองอ่าเป็น power amp เอ็ม จี สี่พันแปดครับสี่ channel แล้วก็ อี คิว แล้วก็ cross แล้วก็ปลั๊กครับเนาะ rack สิบสอง สิบสอง U mixer เอ็ม จี สิบกับตัวนี้ เอ็ม จี สิบ sub bass ก็ ไอ ดี ไอ ดี สิบแปด นิ้วครับไว้สี่นิ้วเสียงกลางก็ เป็นรุ่น อ่า วี สอง ครับ แอม Unicom ซี ซี วี สอง sub bass ก็ดอก ไอ ดี นะครับ อาจจะไม่ถ่ายเยอะ <laughs> ยุงเยอะครับยุงเยอะ ฟังเสียงคร่าวๆกันนะครับ
ยังดังก้องอยู่วอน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 หัวใจเสื่อง
อาจจะไม่เปิดแรงครับ เพราะว่ามันดึกครับตอนนี้
ยามนอนก็กอดหมอน
เอาแบบคร่าวๆครับเนาะตัวนี้เนาะเอาแบบคร่าวๆก็จะมีคอมเพรสเซอร์สองตัวครับตัวนี้ คอมเพรสเซอร์สองตัวนะครับเอาแบบคร่าวๆก่อน เพราะวันนี้ก็วันกับสามทุ่มครึ่งแล้วเนาะ กี่ทุ่มแล้วนี่ อู้สี่ทุ่ม สี่ทุ่มครับไม่เปิดแรงครับก็ บอกลูกค้าการใช้งาน นะครับวิธีการใช้งานต่างๆก็ประมาณนี้ครับ sub switch breaker อัน อัน
อันผู้ใดครับที่มาเบิ่งวิธีการเปิดกันยังครับ
ผู้ใดจะเป็นวิธีการใช้งานครับ
การใช้งานนะครับครับ
ครับ
การใช้งานครับ
การใช้งาน ตัวนี้ ที่เขาเปิดนะครับเวลาเปิดเท่า หมุนสวิตช์ครับปิดอยู่ไว้ก่อนครับ เขาซับสวิตช์ ครับเนี่ยเปิดกับเสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊กนี่แล้วก็ ปิดสวิตช์ครับ เนี่ยเนี่ยเขาปิดนะครับ นี่คือบริษัทอย่างครับสายลำโพงกับ ผมชิมาซ้ายไปให้ครับ มาซ้ายไปให้น้องบอกวิธีการใช้งานอีกรอบนะครับ
ค่ะค่ะ
เจ้าเปิดครับเปิดตัวนี้ครับซับเบรกเกอร์ตัวนี้ครับ แล้วก็เปิดแอมนะครับ เปิดแอม ให้ไฟมัน on ครับตัวนี้ ไฟมันจะ on ขึ้นดังแก้ครับว่าหมุนครับ หมุนนี่ขึ้นครับหมุนหมุนสองอันนี้นะครับ ตัวหนึ่งกับตัวสามครับ แล้วก็เอาเสียงขึ้นครับเอาเสียงช่องครับช่อง ช่องสามช่องสี่ครับช่องสามเป็นเสียงกลางนะครับ ช่องสี่เป็นเสียงเบียดครับ
มันดังกว่ายังดังถึงอยู่บนนอนเล่นโทรศัพท์กันยังดังถึงถึงกันไปนอน
หัวใจเสื่อง
เล่นหยังกันยังพอ
นะครับ แล้วก็เปิดแห้งกว่านี้ครับแต่ว่าว่าเขาเขาเปิดแห้งครับมันเยอะกันครับกับประมาณนี้ครับ
สิว่างในเนาะเขาอยากได้
กับการใช้งานตัวนี้ก็เป็นช่องไม้ครับเพื่อจะเสียบไม้ก็เสียบสองช่องนะครับ สองช่องครับ
ดี
นี่ก็ปรับไม้หนึ่งไม้สองเอาไม้ใส่ครับ
งามคัก
นี่ก็ช่องเปิดเพลงครับคือก็เมียนครับเอฟเฟกต์เข้าเวลาเขาใส่กับ
บุญผะเหวดบุญกัน
อ่าเอฟเฟกต์กับ ตั้งไว้ประมาณครับครับยับซีวอลไม่กับเอฟเฟกต์ช่องนี้นะครับ เอฟ เอ็กซ์นี่ครับตัวนี้ครับ
เด็กหน่อยแล้วเขาเคยใส่
เอฟเอ็กซ์
เออ
แต่ทีแล้วมาเข้าใจกันโทษโทษโทษถามอีก
ก็เดี๋ยวให้เพิ่นโทรไปถามใหม่ก็ได้ดอกคันบ่เข้าใจ
โทษไปถามครับครับผม เดี๋ยวผมส่งคลิปมาให้ครับนี่เป็นคอมเพรสเซอร์
ค่ะ
นี่ก็เปิดเพลงครับเป็นเสียงมีเสียงกลาง
อดใจรออีกจักปี
เสียงกลางอันที่
ถึงปีนี้นะ
ครับ
ยาวลงไปสาวลาว
แฟน
ครับ
มาจะพอ
แล้วครับปีแล้วหมุนยับปีแล้วหมุนเลยแล้วหมุน
บอกว่า
volume ครับ volume ลง
จ้ะ
volume ลงเลยก็ปิดสวิตช์ครับ แล้วก็ซับเบรกเกอร์ครับแค่นี้ครับแล้วครับ ยับเปิดกับเปิดเบรกเกอร์หนึ่ง
เสียงกลางเอาอีกสี่ตัวเอาอีกสองตัวพอดีไม่ใช่ละ
แล้วก็เปิด amp ครับ เปิด amp มารอบมัน reset แป๊บนึงครับ reset แป๊บนึงกับหมุนครับ
เบิ่งได้อยู่ใน YouTube
หมุนนี่ครับแล้วก็เปิดดังครับ
มีเบิดแล้วอะไรก็ได้สมัยใหม่เนาะ
ครับจำนี่นะครับ ย่าปีแรกหมุนครับหมุนลงสองตัวครับหมุนลง
ตีเป็นว่ากับความนี่
แล้ว volume ลง
สัตว์ไทยตี
volume ลง
มันอยู่กับสังกะสีมันก็แตกอยู่แล้ว
โทกโทกอยู่ทางนี้
ปึ๊บแล้วก็ซับเบรกเกอร์ครับ
จ้ะ
ครับซับเบรกแล้วครับ
ค่ะ
แต่เก็บสาย สายตัว ตัวนี้ ตัวนี้เสียงกลางนะครับ เสียบหูทางนี้เป็นเป็นเสียงกลางครับ เสียบผ่านเป็นเสียงกลางเขาเขาต้อง
ก็ถ่ายรูปไว้เพียงเตย
กดกดสลักเนี่ยครับกด กดสลักเดี๋ยวหมุน
แล้วเวลาเราบอกเขานั่นถ่ายรูป
หมุนนี่สิครับหมุนออก ย่ามเสียบเขาเสียบเขานี่ท่านท่านเป็นหูใหญ่ หูใหญ่แล้วก็หูหน่อยนะครับ
จำว่าได้ปานใด
เสียบเขานี่ก็หมุนครับดัง
ยกไปอะไรนั่น
ที่ดังแก๊กนี่ครับแต่ถ้าหมุนสิมันจะบอกครับถ้าเราดึงสลักออกมาครับ กดเดี๋ยวก็หมุน
ใช่
ออกมาขับไปไหนนี่เนาะ
เอ้ยว่าเพิ่นลูกชายว่าหัน
ของเพิ่นมันออกยูทูบเรื่อยอยู่พวกเจ้า
ตัวนี้เสียงกลาง
เจ็บ
บ่ได้เบิ่งติ
เสียงกลางจากหนึ่งกับไปไปเข้าตู้สองใบครับเป็นสองใบข้างบน
ค่ะ
แล้วตู้นี้ก็เป็นตู้กะตู้ตู้เบียดครับตัวนี้
เขาโทรสั่งเขาอีกนี่ทีนี้
เบียดครับตัวนี้
เออก็โทรสั่ง
เบียดก็
สั่งเขาก็ไม่ยูทูบ
ไปเข้าตู้หนึ่งออกตู้สองนะครับ แล้วก็อีกแค่หนึ่งกับหนึ่งออกสองนะครับ
ค่ะ
ต้องจีต้องจี ร้อยไปครับร้อยซ้ายไป
จ้ะ
เออ
ทีเอาจีพันไว้
ถ้าบ่เข้าใจก็สิให้อั่นเพิ่นโทรไปถามดอก
ตอนนี้ผมผมจีพันไปเป็นเสียงเบียดครับ
เออ
ค่ะ
นี่เป็นเบียดครับ เบียดคือเข่าฟังนี่นะครับเบียด
จ้ะจ้ะ
นี่ก็เป็นกลางครับกลางกับเขา คู่ได้กันเลยครับสองอันนี่ครับ บนล่างในเวิร์ดครับ สองอันเนี่ยบนล่าง นี่ก็ได้แล้วเสียบก็เสียบอีกครับเขานี่ก็ได้หรือเขานี่ก็ได้ครับ
มันเดือดผมนะ
เพราะจะไปหูใหญ่ไหมหูหน่อยจิ๋วไต่นะครับ ครับขณะเขาจะไปฝืนนะครับขันพวกเขา จะไปฝืนหัวแจ็คมันมันจะกลับเฟสครับ แจ็คเขาดีครับเดี๋ยวข้างล่างนี่ก็เสียบเขาดีครับ ปึ๊บเขาดีครับ
เดือดตา
เดี๋ยวพี่ก็โทรหาอีกก็ได้ครับเสียบถ้าเรากดเขาครับถ้าหมุนเสียงที่ว่าเขาเราจะกดปึ๊บแล้ว
ตา ตาครับ
มากวนไปนอนอยู่นี่
ก็หมุน ทีนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ครับ
ไปมุกแทงคุณ
เปิดสวิตช์
เดือดตา
ฮ้อน ร้อนเขียว
สวิตช์หน้า
ร้านไป
เดือดตาครับ
เปิดสวิตช์หน้าแล้วก็เปิดแอม
มา
เสียบเขาดับตัวนี้ครับนอกจากนี้เขา เขาก็เสียบปลั๊กก่อนนะครับเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กไฟธรรมดาเนี่ย เสียบปลั๊กไฟแล้วก็ สับสวิตช์นี่ครับแล้วก็ เอาเปิดแอมนะครับให้มันดังแต๊กก่อนครับดีเลย์ทำงานก่อน
แต่สิสร้างวงดนตรีจังหันม่วน
เดี๋ยวเขาก็หมุนครับหมุนขึ้นหมุนหนึ่งหมุนสามครับ หนึ่งสองแล้วมาเปิดครับดัง
เวลาเขาจ้างทำงาน เด็กเขาสั่งมาแม่
ปิดแล้วก็หมุนนี่ลงครับแล้วก็
แม่น้องเหลือเฮ็ดให้เจ้าของมันเฮ็ดเป็นบ่
หมุนนี่ลงครับหนึ่ง
เออ
สองแล้วก็ปิดนี่ครับแล้วก็ซับเบรกเกอร์ครับ
แต่มีคนมามีศาลาก็มาสอนมันใส่ไปได้
ครับประมาณครับแล้วครับเลยครับ
มันก็เดี๋ยวของมันพุ่นล่ะเป็นการเป็นนั้นน่ะ
ครับ ครับ
เขาก็อยากได้จังสิวางได้ล่ะเขาหาได้เนาะ
ครับเนาะให้
เอาอีก ตัวคูหนึ่งพอดี
ครับ แต่เอาไปใช้กลางแจ้งก็จะเปิดให้แล้วใช้กลางแจ้งเนาะ
จมแล้วจะจมซื่อๆน่ะ
ดีมันกับชีวิตเสียงข้างๆมันสั่นแล้ว
เปิดแต่เพลงงาเต้นนั่นล่ะ
แมน
แต่ว่าย่ำมันก็เปิดได้แห้งก็ดีครับแต่ว่า คือฟรีครับ
ตู้เบียดสี่ใบ
ครับ ถึงกระสายเข้าโทรศัพท์เข้ามาเสียบดูครับ
แต่บางงานน่ะงานมาโทรหา
เอาโทรศัพท์มาเสียบก่อนนี้สิครับ ใช้งานเลยครับเปิดเพลงเปิดยัง ครับ เดี๋ยวผมส่งคลิปมาให้ครับคลิปการใช้งาน
กลับวันนี้สิ
จ้า
ครับ
ส่งกันไปอันนั่นล่ะ
เสียบแจ้งพุ่นแล้วเนาะจังสิฮอดบ้าน
ครับครับผม
สิไปนอนบุรีรัมย์พะนะว่าป้าเพื่อสิฮอดบุรีรัมย์
ก็ ประมาณนี้ครับตัวนี้ครับชุดสี่คูณสองครับ
พักไปแล้วก็
สี่คูณสองอำเภอ
เซารีสอร์ทนอนสบายเนาะ
บ้านใหม่ไชยพจน์จังหวัด บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์ ครับชุดนี้ครับพร้อมส่งมอบ
มีแล้วแต่ว่าดู
สี่ทุ่มยี่สิบสองนาฬิกาครับ
รถมันคัน เออแต่แมนอยู่
สี่ทุ่มยี่สิบสองนาฬิกาพรุ่งนี้เช้าพบกันอยู่สระแก้วนะครับ กันอยู่สระแก้ววัฒนานครแปดคูณแปด แล้วก็ฉะเชิงเทรานะครับอำเภอท่าตะเกียบ
มีหยังก็โทรหาได้อยู่ตัวเนาะ
แล้วก็อุทัยธานี
เออแต่โทรหาแล้ว
พิษณุโลก สระบุรีลพบุรีแล้วก็
มันอยู่ใกล้คอกควายนำดอก
อุตรดิตถ์สุโขทัยครับ
กูบ่ได้ไปไกล
เจอกันครับ ทุกวันครับทุกวัน
ตัวซุ่มมันมูลูกกูซุ่ม
ก็ประมาณนี้ครับเนาะ
ถ้าไปใส่
เหลือแต่ฉันที่เกิด
ชุดนี้ครับ
ถ้าบอกใดกูย่างมาส่ง
สี่คูณสอง ครับ Power Amp สี่ Channel ครับ เอ็ม ที สี่พันแปด อี คิว Cross ก็ปลั๊กไฟก็ rack ตัวนี้ครับแล้วก็มีมิกเซอร์แล้วก็ลำโพงเป็นโครงหล่อครับลำโพงโครงหล่อ ตัวละ ห้าพันสามร้อย บาทครับ ไอ ดี Voice สี่นิ้วครับ แล้วก็เสียงกลางรุ่น วี สอง ครับตัวนี้ วี สอง พร้อมระบบสายครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ พรุ่งนี้เช้าครับที่บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์ อีกหนึ่งชุดแล้วก็ไปที่ โอ้ ไปที่
เอาไปขี่รถยังมาล่ะ
อะไรนะจังหวัดอะไรนะวัฒนานครสระแก้วครับสระแก้วแล้วก็ไปที่ท่าตะเกียบฉะเชิงเทรานะครับเจอกันใหม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
หลายเรื่องของ
เอาเก็บให้ผมเก็บให้ครับตอนนี้เนาะ
ค่ะ